ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านใดไม่สะดวกก็ต้องขออภัยด้วยเด้อพี่น้องครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมเป็นตู้ 18 นิ้วนะครับของค่าย MR Pod นะครับนี่ครับ Mr. Pod นะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆเลยนะครับผมมีเข้ามาทั้งหมด 6 ใบนะครับผมมีดอก 4 ใบเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็ตู้เปล่านะครับตู้เปล่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับตู้เปล่าจะต่ำกว่าเพื่อนนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆเลยเด้อครับผมส่วนตัวนี้นะครับขออนุญาตขายพร้อมดอกเด้อพี่น้องขอเหมา4ใบนะครับขอเหมา4ใบนะครับนี่ครับ4ใบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดราคาแสบดากให้เด้อพี่น้องนี่ครับผมตู้ Mr. Pod นะครับผมพร้อมใช้พร้อมดอกนะครับ4ใบนะครับ4ใบดอกจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมดอกเป็นดอกรุ่นนี้นะครับผมเป็นดอก โอบอ้อมนะครับโอบอ้อม4807นะครับ นี่ครับผมโอบอ้อม4807นะครับผมเป็นดอกเดิมๆเลยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลย2ดอกนะครับแล้วก็น่าจะซ่อมมาแล้ว2ดอกด้วยพี่น้องเพราะว่าเห็นรอยกาวตรงหมวกนะครับผมแต่ก็เนียนนะครับเนียนอยู่ครับผมเสียงก็ดังปกติเลยนะครับผมไม่เบียดนะครับรับประกันเลย ครับผมท่านใดอยู่ใกล้ๆก็มาลองฟังเสียงได้นะครับผมตัวนี้ขออนุญาตไม่ส่งเด้อพี่น้องเพราะว่า ขนาดและก็น้ำหนักนะครับค่อนข้างเยอะนะครับผม ค่าขนส่งก็น่าจะแพงนะครับแต่ท่านไหนรับได้ผมก็ส่งให้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมสอบถามขนส่งให้เด้อสำหรับท่านที่ ต้องการให้ส่งจริงๆนะครับผมแต่ว่าต้องไปรับเองนะครับที่ DC ในแต่ละจังหวัดของท่านนะครับผม ค่าส่งก็น่าจะสูงเอาการอยู่นะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเยอะจริงๆครับสำหรับตัวนี้นะครับผมลองยกดูแล้วน่าจะประมาณ น่าจะ60โลได้นะครับพี่น้อง ครับผมนี่ครับ ครับผมขอขายเหมาเด้อ4ใบนะครับพร้อมใช้นะครับ4ใบพร้อมใช้นะครับเฉพาะท่านที่สะดวกรับ4ใบเด้อใบละ 2,500 บาทนะครับผมเหมา4ใบนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับตู้ MR Pod นะครับพร้อมใช้งานนะครับผม คุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงพี่น้องครับผมนี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม ขอบเหล็กนะครับผมไม้อัดแท้นะครับแล้วก็ตู้เปล่านะครับตู้เปล่ามี2ใบเด้อพี่น้องนี่ตู้เปล่านะครับนี่ ครับผมเป็น ตะแกรงปั๊มเหมือนกันนะครับผมตัวนี้จะ ต่ำกว่าหน่อยนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้ ขอบเหล็กจะเป็นขอบเหล็กตัวเล็กนะครับผมตัวนี้เป็นขอบเหล็กตัวใหญ่นะครับ ครับผมแล้วก็ เดี๋ยวขอดูข้างล่างนะครับผมด้านล่างอ๋อก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันตัวนี้ก็ต่ำกว่านิดหน่อยนะครับต่ำกว่านิดหน่อยเด้อสำหรับตู้นี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมตัวนี้ใบละนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับราคานี้รับเองเด้อพี่น้องส่วนค่าส่งก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตัวนี้ตู้เปล่าสามารถส่งได้นะครับน้ำหนักก็เรท เกือบ50 โลนะครับผมชั่งดูก็ได้ 49.7.8 นะครับผมนี่ครับ อันนี้ส่งได้อยู่นะครับผมค่าส่งก็น่าจะประมาณใบละ400 บาทนะครับ สำหรับตู้ 18 นิ้วตัวนี้นะครับนี่ครับ ครับไม้อัดแท้สวยๆนะครับขอบเหล็กเลยนะครับตัวนี้ นะครับผมตู้เปล่ามี2ใบนะครับผมใบละ 1,500 บาทรับเองนะครับส่วนตู้พร้อมใช้นะครับใบละ 2,500 บาทเด้อพี่น้องครับผมต่อไปนะครับผมตู้ผีเสื้อนะครับตู้ผีเสื้อ ครับเป็นผีกระแทกหลังนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่2ใบนะครับผมครับผมคู่นี้จัดโปรอยู่นะครับผมคู่ละ 2,500 บาทนะครับ2ใบ 2,500 บาทนะครับแล้วก็ตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ นะครับเป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับผมขนาด 80 58 แล้วก็ 80 นะครับตัวนี้นะครับเป็นเทอร์โบหน้าโค้งไม้อัดแท้นะครับ 20 มิลนะครับสีระเบิดสวยๆนะครับตัวนี้ขอบเหล็กนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับผมราคานี้รับเองนะครับผมส่วนท่านไหนต้องการให้ส่งก็โทรเข้ามาสอบถามค่าส่งได้นะครับผมแล้วก็ตู้นะครับตู้ 8 นิ้วนะครับผม 8 นิ้วนะครับใส่แหลมตอง 8 ได้นะครับใส่ 8 นิ้วได้นะครับตัวนี้จะเอาไปทำเป็นตู้แหลมได้นะครับหรือว่าจะเอาทำเป็นตู้กลางด้วยแหลมด้วยได้หมดนะครับขอเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเป็นตะแกรงเหล็กฟิลเตอร์นะครับผมไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับตัวนี้แขวนได้นะครับผมตั้งได้แขวนได้เด้อพี่น้องนี่ครับ งานสวยๆเลยนะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับราคานี้ผมพร้อมส่งให้พี่น้องได้เลยทั่วไทยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับทั่วไทยนะครับถ้าใครสนใจเด้อบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมตู้สภาพสวยนะครับ นี่ครับ ใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp กันบ้างนะครับผมตอนนี้นะครับเหลือไม่เยอะแล้วเด้อพี่น้องครับผมเป็นเทคโน5นะครับตัวนี้นะครับเทคโน5นะครับ18 นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับตัวนี้แรงๆนะครับผม หม้อแปลงใหญ่ๆเด้อพี่น้องนี่ครับใส่ในสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับผมให้ดูกันชัดๆนะครับผมไม่มีจกตาแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับครับผมสนใจเข้ามาฟังเสียงกันก่อนได้นะครับสำหรับ Power Amp นะครับผมครับผมไม่ถูกใจก็ไม่ต้องยกไปนะครับผมนี่ครับรับประกันเลยนะครับใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ 8,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อสำหรับเทคโน5นะครับผมแล้วก็ Power Amp โฟกนะครับโฟกเป็นรุ่น 3,600นะครับโฟก3,600นะครับตัวนี้เดี๋ยววันนี้ผมจัดโปรดีกว่าครับผมท่านไหนสนใจเด้อผมขอแค่10,000 เดียวพอนะครับพร้อมส่งนะครับผมกำไรไม่เอาแล้วพี่น้องตัวนี้ท่านไหนสนใจนะครับผมอยู่นานแล้วนะครับผมดีดอกดีกว่าครับนี่ครับ ครับผมราคานี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมสภาพ ภายในเดิมๆนะครับผม ครับภาคขยายเป็น ครับผมตัวใหญ่ซิงเกิลนะครับผมตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ3-4 ดอกสบายๆนะครับผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับตัวนี้ครับผมนี่สวยๆเลยนะครับครับผมใส่ในเดิมๆนะครับบอกเลยว่าสวยนะครับแรงครับ สวยด้วยแรงด้วยเด้อตัวนี้ครับผม10,000 บาทนะครับผมส่งฟรีทั่วไทยนะครับท่านสนใจเด้อครับผมช้าอดแน่นอนนะครับผมตัวนี้ครับผมราคานี้หายากนะครับบอกเลยนะครับอันนี้แบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็น ACM Audio นะครับเป็นรุ่น M 2005นะครับตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2ดอกเด้อพี่น้องครับผมหม้อแปลงก็ค่อนข้างใหญ่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านมือหมอ 100% นะครับตัวนี้รับประกันได้เลยนะครับนี่ ครับผมมาทดลองฟังเสียงได้นะครับผม 18 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับหรือว่าจะเอาไปเป็นขับ10ขับกลางได้นะครับผม12 15นะครับข้างละ3ถึง4ดอกนะครับได้นะครับสำหรับตัวนี้เด้อสามารถรองรับโหลดได้ถึง2โอห์มนะครับสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับ ครับผมแต่เบสขอแนะนำที่ข้างละ2นะครับ ตัวนี้นะครับผม 7,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ Power Amp นะครับผมตัวนี้เป็น Power Amp MOSFET นะครับ MOSFET ครับผมจะคล้ายๆกับหน้าลายเด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมหม้อแปลง2ลูกนะครับผมตัวนี้ 4,200 บาทนะครับผม18 นิ้วโครงปั๊มนะครับธรรมดาอบอ้อมนี้ได้อยู่ครับค่าละ2นะครับครับผมแล้วก็ MS ได้ค่าละ2นะครับผมหรือว่าจะไปขับกลาง 12 15นะครับค่าละ2ถึง3ดอกนะครับได้สบายๆนะครับตัวนี้หม้อแปลง2ลูกใหญ่ๆนะครับผม 4,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยครับแล้วก็ Power Amp นะครับผมตัวนี้เล็กโปนะครับเป็นรุ่น SEE 5นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ 18 นิ้วตัวนี้ 18 ได้ค่าละ2นะครับผมโครงปั๊มนะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ได้แน่นอนนะครับผมลองแล้วครับตัวนี้ค่อนข้างแรงอยู่ด้วยพี่น้องนี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับพี่น้องนี่เป็น Power Amp Switching นะครับน้ำหนักเบานะครับท่านไหนสนใจวันนี้ผมจัดโปรนะครับ 6,000 บาทพอนะครับพร้อมจัดส่งไปเลยนะครับ 6,000 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดด้วยพี่น้องนี่ครับผม SAE 5นะครับตัวนี้สามารถขับเสียงกลางได้นะครับข้างละ3-4 ดอกนะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถรองรับโหลดได้ที่2โอห์มนะครับโหลดได้2โอห์มเลยนะครับเอาไปเล่นข้างละ4ได้สบายๆเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech นะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะครับผม MB 2000 VZS นะครับผมนี่สภาพสวยๆนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผม18 นิ้วโครงปั๊มข้างละ2นะครับผมหรือว่าจะไปขับกลางนะครับ12 15ข้างละ3ดอกนะครับสบายๆนะครับขับแหลมข้างละ4ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เด้อนี่ครับใส่ในแน่นๆนะครับ ครับผมภาคขยายน่าจะเป็น MOSFET เด้อพี่น้องเป็น MOSFET นะครับผมเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอเด้อพี่น้องตัวนี้ นะครับสภาพสวยอยู่นะครับสภาพสวยเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อหา Power Amp นะครับไปใช้งานนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมจัดโปรอยู่นะครับผมตัวนี้จัดโปรแบบราคาแสบดักนะครับ4,800 บาทพอนะครับอ่ะท่านไหนสนใจนี่ครับราคานี้แสบดากแน่นอนนะครับผม 4,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ18โครงปั๊บข้างละ2สบายนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมแล้วก็นี่ครับดอก คานี้นะครับ K21 นะครับผมนะครับสภาพเดิมๆนะครับผมดอกละ750 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ดอกนี่ครับผมรองเท้านะครับรองเท้าเด้อตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับโครงหล่อไว้3นิ้วนะครับ ครับผมดอกละ900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็คานี้นะครับผมเป็น K22 นะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับดอกละ900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ดอกนะครับเป็นดอกเบียดเด้อพี่น้อง NPN นะครับผม 1,000 วัตต์นะครับไว้4นิ้วนะครับตัวนี้มี4ดอกนะครับดอกละ 1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อแล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นดอก เบต้าทีนะครับเบต้าทีตัวนี้เป็นดอก ที่มาจากตู้มอนิเตอร์นะครับเป็นดอกของบริษัทเลยนะครับตัวนี้ไว้3นิ้วนะครับผมโครงหล่อนะครับผมดอกละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมส่วนตู้ด้านหลังนะครับผมเหลือไม่เยอะเลยพี่น้องนี่ครับผมเหลือมาร์คเวลนะครับผม8นิ้ว ครับผม2ใบนะครับผมจัดโปรอยู่ด้วยพี่น้องนี่ใบละ 5,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับตู้มาร์คเวลนะครับผมตัวนี้ของใหม่คู่ละ 17,000 นะครับ นี่ครับผมราคาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมพี่น้อง ครับผม network ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับดอกเดิมๆจากโรงงานนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอเด้อตัวนี้ครับผมเดี๋ยวชมตู้วาเทคก่อนนะครับพี่น้องนี่ครับวาเทคเป็นรุ่นนะครับ WTV นะครับ181เด้อพี่น้องนี่เป็นรุ่นเป็น18นิ้วรุ่นท็อปนะครับตัวนี้ไว้4นิ้วนะครับผม นะครับสภาพสวยๆนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับอายุงานแค่1เดือนนะครับตัวนี้ 11,000 บาทนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้พี่น้องเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมเที่ยวก่อนนะครับมีลูกค้ามาถามแล้วนะครับผมถ้าส่งไปแถวชลบุรีจันทร์ระยองนะครับอยู่ที่ใบละ 1,000 บาทนะครับผมค่าส่งแพงมากครับผมเสียดายค่าส่งเนาะพี่น้องครับผมถ้าได้สนใจนะครับเข้ามารับเองได้เลยนะครับผมใบละ 11,000 บาทนะครับผมสวยๆนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้ออเดอร์6นะครับผมตู้ออเดอร์6ของค่าย PS Audio นะครับ101เด้อพี่น้องนี่ครับผมสวยๆนะครับไม้อัดแท้20 มิลนะครับ ดอกเป็นดอกไว้4นิ้วนะครับผมดอก PR โค้งรอนะครับไว้4นิ้วเด้อพี่น้องครับผม ตัวนี้สวยๆเลยนะครับผมดอกเดิมๆนะครับสภาพมาเยี่ยมนะครับทั้งตู้ทั้งดอกนะครับ นะครับตู้เป็นตู้โรงงานเลยนะครับผมนะครับด้านหลังก็เป็น Speakon นะครับพี่น้องเสียงดีมากนะครับตัวนี้อยากให้มาฟังเสียงจริงๆนะครับครับผมคุณภาพเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมตัวนี้นะครับ ใบละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับใบละ 3,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมรับประกันเลยว่า18นิ้วมีไอแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับผมเป็นออเดอร์6นะครับผมเสียง ดีมากครับเบียดแน่นนะครับผม พี่น้องท่านไหนอยู่ไม่ไกลนะครับผมมาขอทดสอบมาขอฟังเสียงได้ด้วยพี่น้องนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตู้ใบนี้นะครับ15นิ้วนะครับไม่ธรรมดานะครับผมและก็ตู้12นิ้วนะครับ12นิ้ว1x1นะครับของค่าย PSS นะครับผมตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับ15มิลนะครับผมตะแกรงเหล็กเด้อพี่น้องตะแกรงมีครบนะครับทั้ง2ใบเด้อนี่ครับ แล้วก็ดอกนะครับผมดอกเป็นคอม CC นะครับผมของ WR440 นะครับแล้วก็กิฟ1245นะครับผมตัวนี้นะครับคู่นี้ 5,000 บาทนะครับคู่นี้ 5,000 บาทนะครับพร้อมชุดแขวนไปแบบนี้เลยนะครับผมเอาไปครับผมสามารถแขวนได้เลยนะครับแขวนได้ตั้งได้นะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับผมเป็นเพจแบบนี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อครับผมคู่นี้นะครับ 5,000 บาทนะครับพร้อมชุดแขวนพร้อมใช้งานนะครับผม 5,000 บาทนะครับคู่ละ 5,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเน้นโทรนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นสายไฟนะครับผมไม่ใช่สายไฟนะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นครับผมเป็นสายลำโพงแท้เด้อพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้ไม่ใช่ VCT นะครับพี่น้องจะเอาไปทำเป็นสายปลั๊กสายอะไรอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสายลำโพงโดยเฉพาะนะครับนี่ครับ นะครับจะมีเขียนบอกไว้นะครับ speaker cable นะครับผมขนาดนะครับ2 คูณ 2.5เด้อพี่น้องตัวนี้ทำสายเบสได้นะครับความยาวนะครับม้วนละ20เมตรนะครับม้วนละ20เมตรนะครับผมราคา ม้วนละ650บาทเท่านั้นนะครับผม650บาทนะครับราคานี้ผมจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะครับสำหรับตัวนี้เด้อพี่น้องมีทั้งหมด3เส้นนะครับผม20เมตรนะครับมี3เส้นนะครับม้วนละ650บาทนะครับขนาด2คูณ 2.5นะครับเป็นสายลำโพงแท้นะครับไม่ใช่ VCT นะครับผมแล้วก็ สายพ่วงนะพี่น้องสายพ่วงนะครับมีเข้ามา2ชุดเด้อพี่น้องชุดละ4เส้นนะครับ ผมความยาวก็ตามภาพนี้เลยนะครับผมพี่น้องครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจครับไม่น่าจะถึงเมตรนะครับประมาณ60ถึง80เซนนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นหัวนะครับหัวของมิซูมินะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ครับผมชุดละ4เส้นนะพี่น้องครับผมขอแบ่งเป็นชุดนะครับชุดละ4เส้นนะครับ4เส้นนะครับผม350บาทนะครับผมจะส่งทั่วไทยนะครับ4เส้น350บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับมีทั้งหมด2ชุดนะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องครับผม ครับผมสินค้าตัวไหนที่ขายแล้วนะครับผมก็จะไปคอมเมนต์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมครับหรือว่า ท่านไหนยัง สงสัยตัวไหนอยากเห็นรูปตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ทักไลน์เข้ามาได้พี่น้องไลน์ก็ 0894064695 นะครับผมครับผมขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ผมหรือว่าต้องการให้ผมทำคลิปให้ก่อนส่งก็ยินดีนะครับ ผมยินดีทุกท่านนะครับ ถ้ามีเวลาพอเด้อครับผมถ้ามีเวลาพอผมยินดีนะครับ เพราะว่าเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ผมสามารถทำคลิปทดสอบให้ดูได้นะครับ ว่าสินค้า power amp นะครับ mixer หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ผมเพื่อสะดวกต่อการตัดสินใจของพี่น้องนะครับ ผมถ้าผมมีเวลาจริงๆนะครับ ผมยินดีเด้อพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับ ผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็เน้นโทรนะครับเน้นโทรเด้อพี่น้องหรือว่าทักไลน์นะครับ ผมบางทีท่านไปคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบหรือว่าอาจจะตอบช้านะครับ เพราะว่าครับผมก็จบจากคลิปนี้ผมก็ ไปทำอย่างอื่นเด้อพี่น้องครับผมหรือบางทีก็วิ่งเอาของนะครับ วิ่งส่งของด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไปตอบท่านนะครับ แต่ท่านโทรมานี่คือสายตรงเลยนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ